วันที่ 29 มีนาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมประชุมและชี้แจงผลการดำเนินงานของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ตามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินการศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่ 1 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โดยมีนายสมชัย เสียงใหญ่ ท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุม และมีผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศูนย์พักพิงสุนัขจังหวัดสุพรรณบุรี แห่งที่ 1